ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน หกห้า ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ปรับลง สอง รายการ ปรับขึ้น สาม รายการ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาในประเทศ จังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ แปดบาทห้าสิบสตางค์ถึง แปดบาทแปดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สิบสองบาทห้าสิบแปดสตางค์ถึง สิบสองบาทเก้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาส่งออก เอฟ โอ บี เป็นกิโลกรัมราคาปรับลงมาอยู่ที่ สิบสามบาทแปดสตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับลงมาอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน ต่อกันที่ราคาซื้อขายล่วงหน้าตลาดชิคาโก เป็นกิโลกรัมราคาปรับขึ้นอยู่ที่ สิบบาทแปดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันปรับขึ้นมาอยู่ที่ สามร้อยสิบหกจุดสองหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน เป็นบูเซนราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ แปดร้อยสามจุดสองศูนย์ เซนต์ต่อบูเซนหมายเหตุราคาโรงงานอาหารสัตว์รับซื้อเป็นราคากรุงเทพและปริมณฑลไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขายโทรแจ้ง หนึ่งห้าหกเก้า กรมการค้าภายในให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบได้เลยนะคะ คลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตามด้วยจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย